Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, you are watching Learn Thai Happily with me ครูสตัง This video you are going to learn Thai from this news. นักวิทยาศาสตร์ค้นพบไดโนเสาร์ตัวใหม่ นักวิทยาศาสตร์ means scientist ค้นพบ means discover ไดโนเสาร์ตัวใหม่ means a new dinosaur นักวิทยาศาสตร์ในอาร์เจนตินาพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวใหม่ นักวิทยาศาสตร์ means scientist ในอาร์เจนตินา means in Argentina พบฟอสซิล means find a fossil ของไดโนเสาร์ตัวใหม่ means of a new dinosaur ฟอสซิลนั้นมีความพิเศษมาก มันมีทุกส่วนของร่างกาย ฟอสซิลนั้น means the fossil มีความพิเศษมาก means is very special มันมี means it has ทุกส่วนของร่างกาย means all the body parts นี่เป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบฟอสซิลทั้งหมดของไดโนเสาร์ชนิดนี้ นี่เป็นครั้งแรก means it is the first time ที่นักวิทยาศาสตร์ means that scientists ค้นพบฟอสซิลทั้งหมด means find the whole fossil ของไดโนเสาร์ชนิดนี้ means of this kind of dinosaur ฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวใหม่มีน้ำหนักประมาณ สี่ ตัน Fossil means the fossil ของไดโนเสาร์ตัวใหม่ means of a new dinosaur มีน้ำหนัก means weight ประมาณ สี่ ตัน means about four ton พวกเขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับไดโนเสาร์จากฟอสซิลนี้ พวกเขา means they สามารถเรียนรู้ means can learn สิ่งต่างๆมากมาย means many things เกี่ยวกับไดโนเสาร์ means about dinosaurs จากฟอสซิลนี้ means from this fossil. Let's read the news together. นักวิทยาศาสตร์ในอาร์เจนตินาพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวใหม่ นักวิทยาศาสตร์ในอาร์เจนตินาพบฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวใหม่ ฟอสซิลนั้นมีความพิเศษมาก มันมีทุกส่วนของร่างกาย ฟอสซิลนั้นมีความพิเศษมาก มันมีทุกส่วนของร่างกาย นี่เป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบฟอสซิลทั้งหมดของไดโนเสาร์ชนิดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบฟอสซิลทั้งหมดของไดโนเสาร์ชนิดนี้ ฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวใหม่มีน้ำหนักประมาณ สี่ ตัน ฟอสซิลของไดโนเสาร์ตัวใหม่มีน้ำหนักประมาณ สี่ ตัน พวกเขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับไดโนเสาร์จากฟอสซิลนี้ พวกเขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับไดโนเสาร์จากฟอสซิลนี้ This is the news that you learned today. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel Learn Thai Happily with me, ครูสตาง I will post a video about learning Thai from news with me five days a week from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so much for learning Thai with me and watching my video. And see you later in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.